ดูดวงชาวราศีพิจิก คุณจะดังไม่รู้ตัวนะครับผมเพราะว่าดวงของคุณถูกเปิด ด้วยอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด คุณจะดังไม่รู้ตัวนะครับผมโชคชะตาของท่านเกิดบุญกุศลวาสนาเปิดนะครับผมและทำไมถึงถูกปิดเอาไว้ล่ะ เราถูกปิดก็คือกลั่นแกล้งสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งต่างๆที่กดทับลงมาในดวงชะตาคอยแช่งคอยเหยียดย่ำตั้งแต่อดีตชาติก็ได้นะเราผมที่เข้ามาทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวแต่เมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค สุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินตกตำแหน่งเจ็ดถ้วย ท่านจะได้ค้นพบได้เจอในสิ่งที่เยอะแยะมากมายก็คือตำรวจทหารอาชีพต่างๆนับนักแสดงนักร้องพ่อค้าแม่ค้าได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายเพราะดวงเปิดเพราะดวงเปิดมันจะได้เจอคนเยอะถ้าดวงปิดยังไม่ได้เจอใครเลยปกปิดซ่อนเร้นเก็บตัวจนย่ำแย่ตกต่ำอย่างนั้นดวงไม่ดีนะผมเพราะฉะนั้นดวงของท่านจะเปิดท่านก็ต้องจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีนะผมไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรเพื่อเปิดดวงชะตา นะผมสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านนะครับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกขอทำนายว่าจะรับทรัพย์รวยโชคดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงเป็นเศรษฐีเงินล้าน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเดอะซันบังเกิดแสงสว่างปักธงเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นะผมดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาแปลว่าอะไรแปลว่าโชคชะตาของคุณทำยังไงก็เจ็บปวดรวดร้าวก็คือว่าจะเดินต่อก็เจ็บจะหยุดอยู่เฉยๆก็เจ็บจะถอยหลังก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องมุ่งไปอย่างเดียวนะผมมุ่งให้ชนะ นะผมแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดหมดหนี้หมดสินเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชคเป็นเศรษฐีรวยรวยรวย นะผม เพื่อนเก่าจะได้ค้นพบได้เจอกับเพื่อนเก่านะครับในสมัยเด็กเข้ามาช่วยเหลือช่วยเข้ามาช่วยปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตา เพราะนั้นคอยสังเกตว่าดวงชะตาของท่านมีเทวดาคอยปกปักคุ้มครองรักษา อัศวินขี่ม้า นะครับถือดาบพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะปะทะกับใครบางคนแล้วครับก็เข้ามาสิครับ นะครับเข้ามาท่านจะได้ต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ครับผมทุ่งข้าวเหลืองอร่ามหัวใจพองโตหานคู่เกิดความแช่มชื่นต้นไม้อิงหลังดูแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้านท่านจะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทองอย่าบอกว่าดวงชะตาข้าพเจ้าไม่มีแบบนี้นะอย่าดูถูกดวงชะตาตัวเองนะครับบางคนดูถูกตัวเองว่าข้าพเจ้าอ่อนข้าพเจ้าแย่ข้าพเจ้าดวงซวย อย่าแช่งตัวเองครับดวงมันจะเป็นอย่างนั้น ครับวาจาสิทธิ์เกิดขึ้นกับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพูดอะไรพูดให้สิ่งดีๆครับผมแต่ว่าอย่าพูดเยอะเวลาเฮงรวยมันต้องปิดวาจาไว้ด้วยอย่างเช่นอะไรครับเลขเสี่ยงนำโชคเลขที่ออกห้าห้าออกห้าสี่ ห้าสี่ออกห้าสามโอ้ชีวิตตกต่ำย่ำแย่อย่างนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องรู้จังหวะแห่งโชคชะตา ครับผมอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งไฮพิเทศบ่งบอกได้เลยว่าท่านจะตกตำแหน่งนะผู้มีบุญกุศลวาสนาลงมาเกิด มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะพลิกผันพลิกจากร้ายกลายเป็นดีอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่นะครับอะไรจะเข้ามาไม่ใช่เงิน คนอิจฉานะครับเดวิลเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับผมอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาเพราะฉะนั้น อยู่ให้เป็นนะครับผมนะครับผมใครเข้ามาก็พร้อมที่จะต้องปะทะกลับไปเราไม่ได้อยากปะทะแต่ว่ามันเป็นเหตุที่จะต้องปะทะ เราไม่งั้นเราจะต้องตกต่ำย่ำแย่ท่านเอาไหม ครับผมชะลดเกิดขึ้นในโชคชะตาให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเห็นหรือไม่ครับผมว่าฟันตลบ ครับผมขี่บัว นะครับขี่วัวถือง้าว ครับฟันตลบมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือก ครับผมปะทะอย่างเดียวนะครับผมการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาปิดวาจาดูคลิปปากอย่าพูดมาก ครับรวยก็รวยก็รู้แล้วว่ารวยอย่าไปพูดข้าพเจ้ารวยข้าพเจ้าบอกคนทั่วโลก ไม่ต้องไปบอกใครนะผมใช้ชีวิตกับตัวเองให้มีความสุขเพราะไม่มีใครสนใจท่านหรอกในโลกนี้ ครับผมอยู่กับตัวเองให้ได้ครับวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจัดแจงฮวงจุ้ยในร่างกายกินอาหารดีๆกินน้ำสะอาดนะครับสำคัญนะจะดวงดีต้องกินของดีนะครับนี่คือความเชื่อของหมอดูนะ กินจะดวงดีต้องกินของดีกินพุงปลากินหลีฮือโอฮือครับผมกินปลาอะไร ปลาทับทิมใช่ไหมปลาทับทิมครับผมกินแต่ของดีๆกินสิริมงคลเข้าไปกินทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะครับขนมดีๆกินอาหารมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงวิตกินวิตามินครบโอ้โห ครับผมดวงชะตาเปิดนะครับผมเขาเกี่ยวกับดวงชะตาอาหารการกินครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เพราะฉะนั้นทำจิตใจฮวงจุ้ยให้ดีร่างกายต้องแข็งแรง ครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินทำจิตใจให้แข็งแรงครับผมให้มีความสุขหัวใจจะได้ผ่องโตเปล่งปลั่ง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานดวงชะตานกน้อยจะนำพาข่าวดีมาสู่ตัวท่าน ครับผมโชคลาภท่านมีไหมดูจากเหรียญเห็นไหมครับ เหรียญเป็นกองเป็นตาปลูกเอาไว้แล้วท่านปลูกเอาไว้แล้วเดี๋ยวรอออกผลผลิตท่านก็ไปเก็บเอามา ครับแต่ตอนนี้รับโชคก่อน ครับผมนกน้อยจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดรับทรัพย์รวยโชคดวงชะตาเปิด นะครับเปิดทันทีทันใดนะครับไม่เปิดไม่ได้นะครับต้องรวยเดี๋ยวนี้ปังเดี๋ยวนี้เฮงเดี๋ยวนี้ประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้ครับบอกผมไม่อยากรวย ไม่เอาเหรอแน่ใจเหรอรวยด้วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยด้วยจิตใจแช่มชื่นนะครับถ้าท่านไม่ต้องการเงินครับแต่เงินก็เป็นปัจจัยเพื่อสร้างบารมีให้เต็มในตำรามีบอกเอาไว้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นท่านจงรับเอาไว้ครับอย่าปฏิเสธเทวดานำพาซึ่งโชคลาภมาสู่ตัวท่านแล้ว อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาแปลว่าโชคชะตาของท่านจะมีกินมีใช้ไม่ขาดสายจะมีคนนำโชคลาภมาตลอดชีวิตไม่ต้องกลัวอดตายนะผมขอเป็นคนดีเป็นใช้ได้นะครับอยู่ในศีลธรรมเป็นใช้ได้ผมวิหารสี่เมตตากับผู้คนเดี๋ยวยิ่งรวยรับทรัพย์รวยโชคนะผมจะเจริญรุ่งเรืองโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งนะครับมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะครับผมอย่าเลี้ยวหลังหันหลังกลับมานะครับผมอย่าโลเลว่าข้าพเจ้าจะต้องเป็นคนร้ายเหรอผมไม่ได้เป็นแต่คนดีเท่านั้นไม่ต้องเหลียวหลัง ตรงไปอย่างเดียวข้าพเจ้าจะสร้างบุญสร้างกุศลจะทำบุญขึ้นสวรรค์ไปนิพพานอย่างเดียวนะครับผมนี่คือสิ่งที่จะต้องคิดนะครับในโชคชะตาเพราะฉะนั้นทำแต่คุณทำดีอย่าเลี้ยวหลัง แม่คนนั้นทำชั่วแล้วจะได้ดี อย่าไปเลี้ยวหลังอย่าไปโลเลมารมันมาผจญให้ท่านมุ่งตรงไปข้างหน้าดวงชะตาของท่านต้องเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเอาจริงเอาจังเป็นเศรษฐีเงินล้านเท่านั้นเศรษฐีบุญ ครับผมบุญกุศลวาสนาพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ถือถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มก็แปลว่าโอกาสท่านเหนือกว่าคนอื่นเขา ท่านรวยกว่าเขาได้ดีกว่าเขาโตง่ายกว่าเขาโอกาสทองมาง่ายเพราะฉะนั้นต้นทุนแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับท่านมีโอกาสแล้วท่านจงสร้างคุณงามความดีเงินทองบารมีวาสนาเก็บให้เต็มกระเป๋า จะได้รวยรวยนะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้สนับสนุนทางช่องได้แล้วทางช่องจะได้ทำคลิปทำนายดวงให้แก่ท่านมากๆนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ